สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Day 2 ที่บึงกาฬนะคะ เราก็ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาที่นี่เลยนะคะ เช้าวันนี้ที่ภูสิงห์อำเภอศรีวิไลค่ะก็มาถึงแล้วนะคะ ก็สวมหน้ากากอนามัยไปที่จุดคัดกรองแล้วก็ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะซื้อตั๋วขึ้นไปที่หินสามวาฬค่ะ ในราคา 500 บาทค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปหินสามวาฬนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube Pimpaka เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เรามาเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่งรถขึ้นมาถึงจุดแรกนะคะ เราก็จะมาไหว้หลวงพ่อพระสิงห์ที่ลานธรรมภูสิงห์กันค่ะ ก่อนไปนะคะก็ถ่ายรูปกับหินรูปสิงโตนิดนึงนะคะ จุดถัดไปจุดที่ 2 ก็จะเป็นหินสามวาฬค่ะ หินสามวาฬนะคะ ก็เป็นหินขนาดใหญ่ติดหน้าผาสูงแยกเป็น 3 ก้อน มองไกลหรือมองจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ก็จะมีรูปร่างคล้ายปลาวาฬ ตัวพ่อตัวแม่แล้วก็ตัวลูกกำลังว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนาน จึงเรียกว่าหินสามวาฬค่ะ หินสามวาฬเป็นจุดชมวิวที่สวยงามโดดเด่น อยู่ด้านตะวันออกของภูสิงห์ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สามารถยืนชมทัศนียภาพของป่าภูวัว ห้วยบางบาท แก่งสะดอก หาดทรายแม่น้ำโขง และภูเขาเมืองปากกระดิ่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ถัดจากหินสามวาฬนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษีค่ะ อยู่ทางด้านตะวันออกของภูสิงห์ จุดนี้นะคะก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ติดหน้าผาสูง มองเห็นวิวกว้างสวยงาม มองเห็นทัศนียภาพของป่าภูวัว ภูทอกใหญ่ เห็นแม่น้ำโขง แก่งสะดอก หาดทรายแม่น้ำโขง และภูเขาเมืองปากกระดิ่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ในอดีตที่แห่งนี้เคยมีฤาษีมานั่งบำเพ็ญเพียร จึงเป็นที่มาของชื่อสถานที่นี้ค่ะ จุดชมวิวจุดที่ 4 ค่ะ ก็จะเป็นหินหัวช้าง ลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่คล้ายช้างครึ่งตัว อยู่ติดหน้าผาสูงชันฝั่งตะวันตกทางขึ้นภูสิงห์ บริเวณรอบๆเป็นต้นไผ่ขึ้นปกคลุม มองเห็นวิวพื้นที่สวนยางพาราอำเภอเมืองและอำเภอศรีวิไล จุดที่ 5 กำแพงหินภูสิงห์ อยู่ทางทิศเหนือของภูสิงห์ มีลักษณะเป็นกำแพงหินสูงซึ่งเกิดจากการกัดกร่อนของลม ฝน และเรียงซ้อนกันของชั้นหินตามธรรมชาติ เกิดเป็นลวดลายแปลกตา จุดที่ 6 สร้างร้อยบ่อ มีลักษณะเป็นหลุมขนาดใหญ่เล็กจำนวนมาก เป็นที่มาของคำว่าสร้างร้อยบ่อ มีความหมายตามภาษาไทยว่า บ่อน้ำร้อยบ่อ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา การกัดกร่อนของลม ฝน อยู่ติดหน้าผาด้านตะวันตก ในฤดูฝนมีน้ำขัง จุดนี้มองเห็นศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ เป็นจุดชมทัศนียภาพที่สวยงามเวลาใกล้พลบค่ำดวงอาทิตย์ตก และถัดไปก็จะเป็นก้อนหินเศียรพระพุทธรูป ซึ่งมีความสวยงามแปลกตามากๆเลยค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเลยค่ะสำหรับบึงกาฬ Day2 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ Day 3 เราจะไปที่ถ้ำนาคาอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ